กับผมนายแพทย์สุดชาย เลอวณิชเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยโสธร โรงพยาบาลยโสธรตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เป็นโรงพยาบาลขนาด 380 เตียง ให้บริการผู้ป่วยนอกประมาณ1,000กว่ารายต่อวัน ให้บริการผู้ป่วยในประมาณ 400 กว่ารายต่อวัน โรงพยาบาลยโสธรเป็นโรงพยาบาลที่กึ่งโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ให้บริการที่ทันสมัย และให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าเราบริการทั้งกายและจิต โรงพยาบาลยโสธรมีวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยให้บริการได้อย่างครบครัน มีเจ้าหน้าที่1,000กว่าคนให้บริการด้วยน้ำจิตน้ำใจ
ผมนายแพทย์วสันต์ กลิ่มวิรัตกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายปฐมภูมิ ดูแลภารกิจด้านบริการปฐมภูมิ รวมถึงกลุ่มงานอาชีวเวชกรรม ซึ่งเป็นการเฝ้าระวังส่งเสริมสุขภาพประชาชนในชุมชน รวมถึงในสถานประกอบการ
ทำเนียบบุคลากรของกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมมีดังนี้ กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลยโสธร พร้อมให้บริการเชิงรุกและเชิงรับ บริการด้วยความใส่ใจ ทั้งในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาล โดยมีวิสัยทัศน์ว่าหน่วยบริการที่มีคุณภาพ และศูนย์วิชาการด้านอาชีวเวชศาสตร์และอนามัยสิ่งแวดล้อม และภารกิจ คือให้บริการอาชีวเวชกรรม และอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลและสถานประกอบการทั้งภาคบริการอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม ตลอดจนการมีส่วนร่วมและพิทักษ์สิทธิของผู้มารับบริการอย่างมีคุณภาพ ขอบเขตรับผิดชอบสถานประกอบการและโรงงาน 1,140 แห่ง จำนวนผู้ประกันตนในสถานประกอบการและโรงงานทั้งหมด 33,032 คน จำนวนผู้ประกันตนที่เลือกโรงพยาบาลยโสธรทั้งสิ้น 14,179 คน แผนภูมิโครงสร้างกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมแบ่งเป็นดังนี้ กลุ่มภารกิจด้านบริการปฐมภูมิ กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม งานคลินิกอาชีวเวชกรรม งานสร้างเสริมสุขภาพและฟื้นฟูสภาพวัยทำงาน งานอาชีวะป้องกันและควบคุมโรค งานพิษวิทยาและเวชศาสตร์สิ่งแวดล้อม งานอาชีวอนามัยความปลอดภัยและอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาล งานตรวจสุขภาพ ภารกิจและบทบาทหน้าที่แบ่งเป็น 3 ด้าน 1. งานบริหาร 2. งานบริการ งานบริการในโรงพยาบาล และงานบริการนอกโรงพยาบาล 3. งานวิชาการ งานบริหาร จัดทำแผนกลยุทธ์ของกลุ่มงานให้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของโรงพยาบาล จัดทำแผนปฏิบัติงาน แผนวัสดุครุภัณฑ์ แผนพัฒนาบุคลากร ควบคุม กำกับ ประเมินผลการดำเนินงาน งานบริการในโรงพยาบาล งานประเมินความเสี่ยงในการทำงาน ประเมินความเสี่ยงในการทำงานร่วมกับตัวแทนหน่วยงานต่างๆ สำรวจและประเมินสิ่งแวดล้อมในหน่วยงานต่างๆ โดยใช้แบบประเมินและเครื่องมือทางอาชีวเวชศาสตร์ เฝ้าระวังสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาล ตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงในการทำงาน ประเมินสมรรถภาพทางร่างกายของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล วิเคราะห์ผลการตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงในการทำงาน วิเคราะห์ผลการตรวจเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาล จัดหาอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล PPE ที่เหมาะสมกับการทำงานที่สัมผัสกับความเสี่ยง จัดทำโครงการเพื่อแก้ไข ลด หรือป้องกันความเสี่ยง สิ่งคุกคามหรือโรคจากการทำงาน งานตรวจสุขภาพประจำปีของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล วิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพของเจ้าหน้าที่ สรุปและรายงานผลการตรวจสุขภาพ จัดทำโครงการเพื่อแก้ไข ลดการเกิดโรคภาวะแทรกซ้อนในเจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มป่วย ตรวจสุขภาพเจ้าหน้าที่ก่อนเข้างาน คลินิกอาชีวเวชกรรม คัดกรอง ซักประวัติการเจ็บป่วยจากการทำงาน ตรวจพิเศษทางอาชีวเวชศาสตร์ ตรวจทางห้องปฏิบัติการ ตรวจวินิจฉัยโรคจากการทำงาน สอบสวนโรคจากการทำงาน รายงานโรคจากการประกอบอาชีพ การเบิกเงินค่าทดแทนการบาดเจ็บ และการเจ็บป่วยจากการทำงาน เครื่องมือตรวจวัดพิเศษ เครื่องตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ EKG เพื่อตรวจหาความผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้น หรือได้เกิดขึ้นไปแล้ว เป็นส่วนหนึ่งในการวินิจฉัยโรคต่างๆ ที่มีผลต่อหัวใจ สามารถตรวจหาความเสี่ยงต่อโรคที่มีผลกับการทำงานของหัวใจได้ เครื่องการตรวจสมรรถภาพการไหลเวียนของหลอดเลือดแดงส่วนปลาย หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าการตรวจ ABI คือการตรวจหาร่องรอยการตีบตันของหลอดเลือดแดงส่วนปลายที่ขา เพื่อเช็คดูว่าเป็นโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลาย เนื่องจากผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบและโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วย การตรวจ ABI นี้เป็นการตรวจที่ทำได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ไม่ยุ่งยาก ให้ความแม่นยำสูง และไม่มีความเสี่ยง หรือได้รับความเจ็บปวดในขณะตรวจ ลักษณะเหมือนการตรวจวัดความดันโลหิตทั่วไป โดยอาศัยหลักการเปรียบเทียบความดันโลหิตระหว่างหลอดเลือดแดงที่แขนและหลอดเลือดแดงที่ขาบริเวณข้อเท้า เครื่องตรวจวัดองค์ประกอบของร่างกาย เป็นเครื่องมือวัดองค์ประกอบต่างๆของร่างกายได้อย่างละเอียดและแม่นยำ โดยวิเคราะห์แยกส่วนประกอบของร่างกายได้แก่ น้ำ กล้ามเนื้อ กระดูก และไขมัน นอกจากนั้นยังสามารถตรวจไขมันในช่องท้องที่เป็นต้นเหตุโรคร้ายหลายๆโรคอีกด้วย เครื่องมือทางด้านอาชีวเวชศาสตร์ การตรวจสมรรถภาพการได้ยิน เป็นการตรวจคัดกรอง เพื่อเฝ้าระวังเหตุการสูญเสียการได้ยินจากเสียงดัง ในกลุ่มพนักงาน คนทำงาน ที่สัมผัสเสียงดังในการทำงาน การตรวจสมรรถภาพการมองเห็น เป็นการตรวจที่ช่วยประเมินว่า คนทำงานมีการมองเห็นที่ชัดเจนเพียงใด และสมรรถภาพการมองเห็นนั้น เพียงพอที่จะทำงานได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ การตรวจสมรรถภาพปอดเป็นการตรวจที่สำคัญ และมีประโยชน์อย่างยิ่ง ในกระบวนการวินิจฉัย ประเมิน และติดตามผลการรักษาโรคระบบการหายใจ เช่น โรคหอบหืด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคปอดจากการทำงานเป็นต้น ขั้นตอนการใช้บริการ ขั้นตอนที่ 1 ซักประวัติ วัดความดัน ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ขั้นตอนที่ 2 เช็ครายการตรวจสุขภาพประจำปี ขั้นตอนที่ 3 เข้ารับการเจาะเลือด ขั้นตอนที่ 4 เข้ารับการตรวจเอ็กซเรย์ ขั้นตอนที่ 5 เข้าพบแพทย์เพื่อฟังผลการตรวจและให้คำแนะนำสุขศึกษา งานบริการให้วัคซีน วัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบี วัคซีนโควิด -19 วัคซีนโควิด -19 งานบริการนอกโรงพยาบาล วางแผน วิเคราะห์ และแบ่งหน้าที่ก่อนออกปฏิบัติงาน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการให้บริการที่มีคุณภาพ มีการติดต่อประสานหน่วยงานก่อนลงพื้นที่ พร้อมติดตามและรายงานผลการดำเนินงาน ตรวจสุขภาพประจำปี กลุ่มสิทธิข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ เอกชน ตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าว ส่งเสริมสุขภาพแรงงานนอกระบบ ส่งเสริมสุขภาพเชิงรุกในกลุ่มผู้ประกันตน เฝ้าระวังและสอบสวนโรคจากการประกอบอาชีพ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน การตรวจสมรรถภาพการได้ยิน เครื่องตรวจสมรรถภาพการได้ยิน การตรวจสมรรถภาพการมองเห็น เครื่องตรวจสมรรถภาพการมองเห็นรุ่นทิสมัส การตรวจสมรรถภาพปอด เครื่องตรวจสมรรถภาพปอด รุ่นโพนิสไปโรมิสเตอร์ และวินทัส งานอาชีวอนามัยในสถานประกอบการ ภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ สำรวจและประเมินสิ่งแวดล้อมในหน่วยงานต่างๆ โดยใช้แบบประเมินและเครื่องมือทางอาชีวเวชศาสตร์ในสถานประกอบการ ประเมินความเสี่ยงในการทำงานของพนักงาน ตรวจสมรรถภาพทางกายตามความเสี่ยง เฝ้าระวังพิษและสารเคมีในสถานประกอบการ วิเคราะห์ผลและวางแนวทางการแก้ไขปัญหา เครื่องมือทางด้านอาชีวสุขศาสตร์ การตรวจวัดแสงสว่าง เป็นการประเมินสภาพแวดล้อมในการทำงาน ซึ่งเป็นการเฝ้าระวังป้องกัน ควบคุมโรคในกลุ่มคนทำงานที่สัมผัสแสงสว่างไม่เพียงพอ หรือแสงจ้าเกินมาตรฐาน การตรวจวัดเสียง เป็นการประเมินสภาพแวดล้อมในการทำงาน ซึ่งเป็นการเฝ้าระวังป้องกัน ควบคุมโรคในกลุ่มคนทำงานที่สัมผัสเสียงดัง การตรวจวัดความร้อน คือการตรวจวัดความร้อนเพื่อป้องกันภาวะอันตราย ซึ่งมีผลกระทบทำให้เกิดอาการขาดน้ำอย่างเฉียบพลัน ช็อก หมดสติ ซึ่งเป็นภาวะอันตรายต่อร่างกายและชีวิต งานอาชีวอนามัยในภาคเกษตรกรรม เฝ้าระวังพิษสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในเกษตรกร งานวิชาการ งานข้อมูลข่าวสาร รายงานผลดำเนินงานเป็นรายเดือน รายไตรมาส รายปี เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารด้านอาชีวอนามัย งานพัฒนาศักยภาพบุคลากร จัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าอบรม ประชุม สัมมนาในงานที่เกี่ยวข้อง พัฒนาเครือข่ายการประเมินความเสี่ยงในการทำงานในโรงพยาบาล จัดประชุม อบรม เรื่องโรคจากการประกอบอาชีพ และความปลอดภัยในการทำงาน แก่เจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยง งานพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล HA HRD ENV RM IC และอื่นๆ ปัจจุบันคลินิกโรคจากการทำงาน กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม ตั้งอยู่ที่อาคาร 7 ชั้น 2 การให้บริการตรวจโดย บุคลากรที่ผ่านการอบรม หรือผ่านการทดสอบความรู้ จากกระทรวงสาธารณสุของค์กรวิชาชีพ หรือสถาบันทางวิชาการ เปิดให้บริการเชิงรับ เชิงรุก บริการตรวจสุขภาพตามความเสี่ยง ทุกวัน ณ อาคาร 7 ชั้นที่ 2 โรงพยาบาลยโสธร คลินิกโรคจากการทำงาน กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม ส่งเสริมสุขภาพ สำรวจให้คำแนะนำสถานประกอบการ ปลอดโรค ปลอดภัย กายใจเป็นสุข การบริการเชิงรุกในวันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ในเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป งานบริการคลินิกอาชีวเวชกรรม ศูนย์ตรวจสุขภาพ วันเวลาให้บริการ วันราชการ วันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา อัตรากำลังให้บริการประจำวัน แพทย์ประจำคลินิก 2 คน พยาบาลประจำคลินิก 3 คน ประเภทผู้รับบริการ 1. ตรวจสุขภาพก่อนเข้างาน 2. ตรวจสุขภาพระหว่างงาน 3. ตรวจวินิจฉัย รักษาโรคจากการทำงาน คม และตรวจสุขภาพรายกลุ่มอื่นๆ 5. ตรวจสุขภาพประจำปีทั่วไป 6. ตรวจก่อนกลับเข้าทำงานหลังเจ็บป่วย 7. ประเมินการสูญเสียสมรรถภาพกายและจิต 8. กลุ่มอาชีพเฉพาะ ผู้ทำงานในที่อับอากาศ ผู้ประกอบอาหาร พนักงานขับรถ ผู้ทำงานบนที่สูง